ที่ดินตรงนี้ตั้งอยู่บ้านหนองเก้าห้องนะครับ ที่ตรงนี้จะเป็นที่ดินติดเนินเขานะครับ ปรับระดับพื้นที่ให้แล้วเรียบล้อมรั้วไม้ไผ่ให้แล้ว ติดถนนกลางชุมชนนะครับ ไม่ใช่ถนนซอยนะครับ ที่ตรงนี้จะเข้าได้2ทางนะครับ เป็นทางถนนสายเชียงรายเชียงใหม่ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นถนนในหมู่บ้านตรงนี้ก็ได้นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด1ไร่ถ้วนนะครับ เจ้าของเขาตั้งขายแค่ 590,000 บาทนะครับ ติดเนินเขาน้ำไม่มีท่วมนะครับ แล้วก็ติดถนน กลางชุมชนเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ติดถนนทั้งหมด3ด้านนะครับ ที่แปลงนี้ห่างเซ็นทรัล24 โล ใกล้โรงเรียนแม่ลาววิทยาคมนะครับ แค่2กิโล ห่างถนนสายเชียงรายเชียงใหม่นะครับ แค่200 เมตรนะครับ ที่ตรงนี้จะอยู่ในเขตของเทศบาลนะครับ เทศบาลตำบลดงมะดะ มีไฟทางให้แล้วนะครับ ตรงนี้มีบ่อบาดาลให้แล้วนะครับ1บ่อ ตรงนี้ก็เขาเจาะบาดาลให้แล้วนะครับ ตรงนี้1บ่อนะครับ ตรงด้านหลังก็จะมีไฟสปอตไลท์ให้อีก1ดวงนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดิน ที่ดินตรงนี้ตั้งอยู่บ้านหนองเก้าห้องนะครับตำบลดงบะดะนะครับอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย ที่ตรงนี้จะเป็นที่ดินติดเนินเขานะครับปรับระดับพื้นที่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ล้อมรั้วไม้ไผ่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นถนน ติดถนนกลางชุมชนนะครับ ไม่ใช่ถนนซอยนะครับที่ตรงนี้จะเข้าได้2ทางนะครับ เป็นทางถนนสายเชียงรายเชียงใหม่ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นถนนในหมู่บ้านตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเข้าได้2ทาง ถนนหลวง ตรงนี้นะครับเขาเรียกถนน118นะครับเป็นถนนสายเชียงรายเชียงใหม่นะครับ ถนนเส้นนี้จะส่วนมากเขาจะวิ่งไปเชียงใหม่กันนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด1ไร่ถ้วนนะครับตั้งอยู่บ้านหนองเก้าห้องที่ตรงนี้ผมเคยมาลงขายนะครับแต่มันจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับไปข้างในอีกนะครับน่าจะเป็น EP ที่67นะครับตรงนั้น1ไร่73ตารางวาตรงนั้นขายไปแล้วนะครับ 780,000นะครับตรงนั้นเป็นที่ดิน เปล่าแล้วก็แถมตัวบ้านเก่าไป1หลังนะครับ แต่ตรงนี้1ไร่ถ้วนนะครับเจ้าของเขาตั้งขายแค่590,000 บาทนะครับ ติดเนินเขาน้ำไม่มีท่วมนะครับแล้วก็ติดถนนกลางชุมชนเป็นถนนคอนกรีตนะครับไฟฟ้ามาถึงนะครับแล้วก็มีไฟทางอยู่ตรงด้านหน้าด้วย มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขตวัดนะครับ ก็ไม่ถึงกับติดวัดนะครับแต่จะมีถนนตรงนี้คั่นอยู่นะครับ แถวนี้ไม่มีป่าช้านะครับป่าช้าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปทางถนนทางโน้นนะครับตรงนี้เป็นแค่วัดนะครับ ติดเนินเขาติดถนนทั้งหมด3ด้านนะครับที่แปลงนี้ แล้วก็ขนาดพื้นที่ของแปลงก็จะประมาณนี้นะครับ กว้างและยาว ที่ตรงนี้นะครับอยู่ห่างสนามบินนะครับ34กิโลห่างเซ็นทรัล24โล วัดร่องขุ่น15โลสิงห์ปาร์ค21โลดอยช้าง21โล สวนสัตว์แม่ลาว10โลเขื่อนแม่สรวย25โลมหาลัยราชมงคล ล้านนา10โลบ่อน้ำพุร้อนห้วยทรายขาว10โล แล้วก็ที่ตรงนี้อยู่ใกล้โรงพยาบาลแม่ลาว ใกล้โรงเรียนแม่ลาววิทยาคมนะครับแค่2กิโล ห่างถนนสายเชียงรายเชียงใหม่นะครับ แค่200เมตรนะครับแล้วก็โรงพยาบาลแม่ลาว6กิโล ที่ตรงนี้จะอยู่ในเขตของเทศบาลนะครับเทศบาลตำบลดงมะดะ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ห่างจากเทศบาลตำบลดงมะดะ แค่ประมาณสัก1กิโลนะครับเนี่ยครับที่ดินจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เทศบาลตำบลดงมะดะนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้มันจะอยู่ห่างจาก ในตัวเมืองเชียงรายนะครับแค่24โลนะครับนี่ครับที่ดินจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดอยเขาควายนะครับเป็น โซนนี้จะอยู่ในตัวเมืองเชียงรายเลยนะครับก็จะอยู่ห่าง จากที่ก็ประมาณ20กว่านาทีครับ24โล ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ดินนะครับตรงนี้ก็เป็นวัดร่องขุ่นนะครับ แล้วก็จะอยู่ห่างจากโรงเรียนแม่ลาววิทยาคมนะครับแค่2กิโลนะครับนี่ครับที่ดินจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนแม่ลาววิทยาคมนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้มันจะเข้ามาจากถนนสาย ถนนพหลโยธินหมายเลข1นะครับ แค่ประมาณ 4.5 กิโลนะครับเนี่ยครับที่ดินจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ถนนสาย พหลโยธินหมายเลข1นะครับ ที่ตรงนี้เลขที่โฉนด31624หน้าสำรวจ8438เลขที่ดิน354ตำบลดงบะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย ก็ในที่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ด้านบนนะครับหนึ่งหลังตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ เริ่มต้นจากหลักโฉนดตรงนี้นะครับ ริม3918นะครับ เริ่มตั้งแต่หลักนี้นะครับแล้วก็ไปที่หลักตรงนี้ ก็คือติดถนนทั้งหมด3ด้านเลยนะครับจะเข้าทางไหนก็ได้นะครับ นี่ครับตรงนี้อีกหลักนะครับตรงนั้นก็ยิงมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ยิงไปตรงนู้นนะครับตรงนี้จะได้หน้าบ้านนะครับถนนหน้าบ้านกว้างเลยนะครับ จะเอารถมาจอดตรงนี้ทำเป็น ประตูรั้วตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนู้นก็เข้าได้นะครับ หรือว่าจะแบ่งกับญาติก็ได้นะครับ ก็เข้าตรงนู้นแปลงหนึ่งนะครับเข้าตรงนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับ แบ่งกันคนละแปลงก็ได้นะครับก็เฉลี่ยตรงนี้ก็แค่ตกงานละ แสนกว่าๆเองนะครับ งานละ140,000กว่าๆเองนะครับ ตารางวาละ 1,400 กว่าบาทเอง เนี่ยครับตรงด้านล่างนะครับมันจะเป็น พื้นที่ ลาดลงเขานะครับตรงทางโน้นก็ จะอยู่ต่ำกว่าที่ของเราน่าจะ ลึกเลยนะครับ ของเราจะอยู่ติดเนินเขานะครับ มีไฟทางให้แล้วนะครับตรงนี้ ก็ถ้าจะใช้ไฟก็ ดึงเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็1ไร่เต็มเลยนะครับ ส่วนตรง มันจะมีตรงนี้หน่อยนึงนะครับก็คือ หลักโฉนดตรงนี้มันจะต้องตรงไปทางโน้นนะครับก็ตรงจากตรงนี้นะครับ แต่เจ้าของเขาล้อมรั้วตามแนวถนนไปเลยนะครับ ก็เอาตามแนวรั้วเลยนะครับ ถ้าจะล้อมรั้ว จะล้อมด้านบนก็ได้หรือว่าจะมาล้อม ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจะล้อมรั้ว มีบ่อบาดาลให้แล้วนะครับ1บ่อ เขาเจาะให้แล้ว เนี่ยครับหลักโฉนดอีกหลักก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ตามแนวรั้วตรงนี้เลยนะครับ ก็ปรับระดับให้แล้วนะครับ โอ้สร้างบ้านได้เป็น 2-3 หลังเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เขาเจาะบาดาลให้แล้วนะครับตรงนี้1บ่อนะครับ นี่ครับมีน้ำนะครับ น้ำบาดาล ส่วนน้ำประปานะครับตอนนี้เขาบอกว่า ในหมู่บ้านนะครับกำลังเดินท่อระบบน้ำใหม่อยู่นะครับตอนนี้ระบบน้ำเก่ามัน ค่อนข้างที่จะตันนะครับ เขาบอกว่าประมาณ สิ้นปีนี้นะครับน่าจะเสร็จนะครับ ตรงด้านหลังก็จะมีไฟสปอตไลท์ให้อีก1ดวงนะครับ อย่างตอนกลางคืนก็สว่างจ้าเลยนะครับโซนนี้ เนี่ยครับก็มีรูป ตอนกลางคืนให้ดูนะครับ เนี่ยครับทำบ้านตรงด้านหลังก็ได้นะครับแล้วก็ต้อง ตรงด้านหน้าทำเป็นสนามบอลก็ได้นะครับเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ก็กว้างมากเลยนะครับตรงนี้ หลักเขต ตรงหลักเขต มันจะอยู่ตรงบนตรงนี้นะครับนิดเดียว เราจะล้อมรั้วตรงด้านล่างเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าหลักเขตมันจะอยู่เฉียดพื้นดินตรงนี้เลยนะครับ ก็จะสูงขึ้นไปอยู่ประมาณสัก3เมตรกว่าๆนะครับ ที่ตรงนี้ แล้วตรงด้านบนนะครับมันจะเป็นถนนสาธารณะนะครับเข้าไปที่สวนเขานะครับ ที่จริงถ้าจะทำรั้วนะครับก็เกลี่ยดินตรงด้านบนลงมาอีกสักหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ดินตรงนี้ไปถมข้างล่างนะครับ เนี่ยครับตามแนวรั้วตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะมีดินตรงนี้นะครับเหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับ อีกขั้นบันไดอีกขั้นหนึ่งนะครับ เราจะทำเป็น ตรงนี้ที่นั่งเล่นก็ได้นะครับ ที่ตรงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับตรงนั้นจะเป็นดอยปุยนะครับ ส่วนด้านหลัง จะเป็นดอยช้างนะครับ ก็เข้าจากถนน สายเชียงรายเชียงใหม่นะครับเข้ามาแค่นิดเดียวเองนะครับประมาณ สัก200เมตรเองนะครับ ก็ราคานี้หายากนะครับ ที่ติดเนินเขาแล้วก็ราคา ไม่ถึง600,000นะครับตกเฉลี่ยแค่ งานละ140,000กว่าๆเองนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองเข้ามาดูที่ดินก่อนได้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะปักหมุดและพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับโอเคก็จะประมาณนี้สวัสดีครับ